ขอประกาศตรงนี้เลยนะคะว่าอย่าเดินทางไปที่หนองจานเด็ดขาด เพื่อไม่ให้เป็นเหยื่อในการยั่วยุทางฝั่งกัมพูชาเด็ดขาด ประชาชนแบบไหนกันถือวอแบบนี้ ถ้าทหารสู้กับทหารนี่คือหน้าที่ของทหารของพวกเราอยู่แล้ว และพวกเราไม่กลัว แต่ไม่ใช่กองกำลังที่แฝงตัวมาแบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคนคะบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะโฆษกก็สำหรับพื้นที่หนองจานในตอนนี้นะคะ ทางฝั่งกัมพูชาเองได้มีการระดมคนนะคะมาในพื้นที่นะคะตรงหนองจานตรงตรงแนวที่มีการให้คืนพื้นที่นะคะ แต่ผลปรากฏว่าทางกัมพูชามีการเกณฑ์คนนะคะไม่ว่าจะจากท้องถนนหรือเอาพระภิกษุสงฆ์นะคะมามาอยู่ในตรงแนวปะทะนะคะแนวแนวเขต เขตเขตรั้วลวดหนามขอประกาศตรงนี้เลยนะคะว่าอย่าคนไทยนะคะประชาชนคนไทยอย่าเดินทางไปที่หนองจานเด็ดขาด เราจะไม่เป็นเหยื่อในการยั่วยุของทางฝั่งกัมพูชา ตอนนี้ทางฝั่งกัมพูชาพยายามยั่วยุอยู่นะคะ เพื่อให้เกิดการปะทะหรือเกิดความรุนแรงในภาพที่ทหารเป็นการจัดการ ตอนนี้ทางกองกำลังบูรพาก็ได้เปลี่ยนนะคะ ไม่ได้ใช้กองกำลังทหารนะคะ แต่ใช้ตำรวจควบคุมฝูงชนในการดูแลพื้นที่ตรงนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงจนเกินไปในเรื่องของการใช้อาวุธแบบคราวที่แล้วที่กัมพูชาต้องการให้เป็นภาพว่าทหารทำร้ายประชาชนของเขา ตอนนี้เลยเปลี่ยนเป็นตำรวจในการดูแลพื้นที่ แต่แนะนำและประกาศตอนนี้เลยนะคะว่าห้ามประชาชนคนไทยไปที่หนองจานเพื่อไม่ให้เป็นเหยื่อในการยั่วยุทางฝั่งกัมพูชาเด็ดขาด เพราะว่าประชาชนที่มายืนเป็นม็อบทางฝั่งกัมพูชา ซึ่งเป็นม็อบจัดตั้งเนี่ยไม่ใช่ประชาชนอย่างเดียวค่ะ เพราะม็อบที่เขาเอามานั้นไม่ใช่คนที่อยู่ตรงหนองจานอย่างเดียว แต่เป็นคนตามถนนตามทั่วๆไปที่ทหารมันเกณฑ์มาและล่าสุดหนึ่งในม็อบมีคนที่อยู่ในม็อบถามหน่อย นะคะนี่คือรูปจริงค่ะล่าสุดในเหตุการณ์วันนี้ในกลุ่มนั้นคุณเห็นวอมือถือในมือมันไหมประชาชนแบบไหนกันถือวอแบบนี้ และไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่นายเดียวที่เป็นทหารและปะปนอยู่ในฝูงชนของกัมพูชา ถ้าทหารสู้กับทหารบุ๋มไม่ว่า ถ้าทหารสู้กับทหารนี่คือหน้าที่ของทหารของพวกเราอยู่แล้ว และพวกเราไม่กลัว แต่ไม่ใช่กองกำลังที่แฝงตัวมาแบบนี้และมาสู้กับประชาชน ถ้าทำอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มเลยค่ะ บุ๋มไม่ต้องการให้ประชาชนคนไทยสักคนหนึ่งเป็นเหยื่อของมัน บุ๋มไม่ต้องการให้ประชาชนคนไทยสักคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์อะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะมีการยั่วยุอะไรยังไงก็ตาม อย่าเป็นเหยื่อของมัน เราต้องรู้เท่าทันมันได้แล้ว และนี่คือประกาศจากโฆษกสบทกจิตอาสา ห้ามประชาชนคนไทยไปสมทบหรือไปไปเป็นเหยื่อของมันที่หนองจาน ให้เจ้าหน้าที่จัดการขอร้อง อันนี้คือคำขอร้องนะคะ ขอบคุณค่ะ